สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีปีใหม่แฟนเพจรถบ้านน้องปายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเซลฝ้ายนะคะที่นี่เลยค่ะ รถบ้านน้องปายหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ รถบ้านน้องปายหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทหนึ่งศูนย์เจ็ดเลยค่ะ ติดกับปากซอยแบริ่งยี่สิบแปดนะคะ วันนี้เซลฝ้ายจะพาชมรถตู้เข้าใหม่นะคะ พามารีวิวรถตู้เข้าใหม่คันนี้เลยเนาะ แต่ก่อนที่จะพาชมรถ เดี๋ยวแนะนำโปรโมชั่นปีใหม่ของเราก่อนนะคะ โปรของปี หกห้า ของเรานี้นะคะ โปรต้อนรับปีใหม่ก็คือออกรถศูนย์บาทเลยค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัดเลยค่ะ ลูกค้าขาอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่นะคะ แล้วก็แถมเงินทำทุนให้ด้วยอีก หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะนะคะ แล้วบอกก่อนเลยนะคะ ใครออกรถกับเราเดือนมกรานี้นะคะ ก็สาผ่อนอีกทีนึงลูกค้าขาผ่อนอีกทีนึงสงกรานต์เลยค่ะ เดือนเมษาเลยคือขับฟรี สาม เดือนไปเลยค่ะนะคะ ใครที่ออกรถกับเราเดือนมกรานะคะนะแล้วก็แถมเงินทำทุนไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเลยอ่าของเราออกรถทุกอาชีพนะคะลูกค้าขาอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่ แล้วก็บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศเลยค่ะนะคะใครสนใจออกรถกับเราก็สามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ก่อนได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะะไปชมรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถตู้ Commuter ค่ะลูกค้าขานะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะปี สองพันสิบสอง ค่ะคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะแต่งสเกิร์ตมารอบคันแล้ว เรียกได้ว่ารถค่อนข้างพร้อมเลย คือพร้อมใช้งานเลย ใครกำลังหารถตู้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ และรถตู้เต็นท์เรามีมากกว่า ยี่สิบ คันเลยค่ะ มีตั้งแต่ปี สิบ ขึ้นมาเลยยันปี สิบหก สิบเจ็ด เลยค่ะลูกค้าขาถ้าคุณมาเต็นท์เราคุณได้รถตู้แน่นอน ถ้าคุณกำลังหารถตู้อยู่นะคะ และเราก็รับประกันรถตู้ทุกคันรถยนต์ทุกคันในเต็นท์เราว่าไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอย่างแน่นอน ระบุในสัญญาชัดเจนเลยค่ะคันนี้แปลงหน้าเป็นปี สิบสี่ แล้ว กระจกทั้งบานแปลงเป็นโฉมปี สิบสี่ หมดแล้วนะคะ ได้ล้อแม็กยางใหม่ด้วย ยางดอกเต็มเลยค่ะลูกค้าขาทุกอย่างคือแบบโอเคหมดนะคะ ทุกอย่างโอเคหมดเลย สภาพดีมากนะคะ นะ นี่รถจะไม่เก็บงานนะคะลูกค้าขาเราเก็บงานให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะอ่าภายในก็เป็น VIP นะคะ แบบนี้แล้วเป็น V เต็มแล้วนะคะ เบาะใหญ่สามแถวเก้าที่นั่งเลยนะคะเป็นเบาะใหญ่สักเป็นสี่แถวเลยด้วย คันนี้มีสี่แถวค่ะลูกค้าขาคันนี้เป็นสี่แถวเลย ใครกำลังหาเบาะใหญ่สี่แถวอยู่ คันนี้เลยค่ะนะคะ คือพร้อมรับงานคือพร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะคะ คือสภาพดีมากค่ะนะคะ ใครมองหาอยู่เนาะไม่ควรพลาดเลยอ่ะอย่าชมด้านหน้ากันด้วย รถสภาพดีไม่มีช้ำค่ะ ไม่มีชนไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้ยางใหม่ไปด้วยทุกอย่างโอเคหมดนะคะเครื่องเสียงติดหมดเนาะแต่ถ้าพวกลำโพงลำโพงลูกค้าก็ต้องไปดูแลต่อเองนะคะ ไปทำต่อกันเองนะคะอ่าคันนี้เรียกได้ว่าสภาพดีเนาะใครกำลังมองหาอยู่บอกเลยรถตู้คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่ะนะคะแถมเงินทำทุนไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทเลย คันนี้ราคาถูกมากค่ะลูกค้าขาราคานะคะเราตั้งอยู่เพียงแค่ ห้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ VIP เต็มได้เบาะใหญ่ สี่ แถวเลยนะคะ รถปี สองพันสิบสอง แปลงโฉมเป็นแปลงหน้าเป็นปี สองพันสิบสี่ แล้วกระจกด้านข้างทุกอย่างเป็นแปลงเป็นปี สิบสี่ หมดนะคะ ลูกค้าขาอ่าคันนี้ผ่อนต่อเดือนนะคะ ตกเดือนละเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแน่นอนค่ะ ใครสนใจคันนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ก่อนได้เลย หรือติดต่อเซลฝ้ายโดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า สอง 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 นะคะนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ของเซลฝ้ายก็เบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้า search มาเจอหมดนะ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทักได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ